เนาะ มันได้อย่างนี้เซ่
เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้
มาดูฝีมือ ฝีมือมึง อะไรเนี่ย มึงจะทำห้องกูเป็นป่าเหรอ
เพราะมึงเพราะมึงแต่บังอาจดูถูกเทพเจ้า บังอาจดูถูกเทพเจ้าเทพทัน
แล้วนี่อะไรเนี่ยปลูกขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยไอ้ต้นเนี้ย
มึงดูถูก ว่ามึงดูถูกไง มึงดูถูกท่านเทพเจ้าทันใดของกู
ห้องนี้ยังโอเคอยู่
แก อุ้ย
แล้วนี่อะไรเนี่ยเถาวัลย์ไม่ลงมาข้างล่างแล้วเกิดอะไรขึ้น
กูไม่รู้กูงอนละ
แล้วทำไม กระดึบเลียราดอย่างนี้ อะไรเนี่ย
งอน กูงอนแล้วไม่พอใจห้องที่น่ารักของกู
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ เฮ้ยกูว่ามาข้างนอกได้ยัง
นี่อะไรเนี่ยแล้วมึงจะเอาวางน้ำตรงนี้ทำไม
เฮ้ยแล้วกูมาข้างนอกได้ไงเนี่ยกูเห็นโปลิงไอซ์แล้ว
เขายัง
แล้วกูมาข้างนอกได้ไงเนี่ย
ก่อนอื่นมึงทำอะไรกับน้ำตรงนี้เนี่ยอีบ้า
ไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> กูเนียนกูเกรียน
โคตร
<laughs> อ้าวหาแอนไม่เจอ
ไม่ไม่ต้องหากูให้เจอหรอก เอาละ กูอยู่ห้องหนึ่งดีกว่าที
<laughs> กลับไป แก้ห้องให้นะ <laughs> กลับไปแก้ห้องมึงให้นะ <laughs> มึงกบน้ำออกหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วโพลิงไออยู่ตรงไหนเหรอ
อยู่ข้างบน
ด้านบนเหรอ
มึงเอาเข็มทิศวาร์ปขึ้นไปเลย
เข็มทิศวาร์ปเหรอ ฟึช วาร์ปไงวะ วาร์ปไม่เป็นขอบคุณ เออ มันกลายเป็นห้องสยองขวัญไปแล้ว
มึงดูถูกเทพเจ้าของกู มึงอะไรของมึงคนเดียวมึงดูถูกเทพเจ้าของกูสาหร่ายก็เลยมาเยือน
มันเกี่ยวอะไรกับสาหร่ายฟ้า
เอ้าสาหร่ายกูหมดทำไงเนี่ย
อย่างเงี้ยแหละกินเยอะเกินไป
ไม่เป็นไรรอมันโตแล้วกัน
ใส่ผิดทาง กูได้กระดูกมาเต็มเลยขอบคุณ
<laughs> มึงดูถูกเทพเจ้าทันใดของกู <laughs> มึงยังไม่จบ มึงยังไม่จบแค่นี้หรอก
มันมันยังไม่จบอีกใช่ไหม
นี่คือ แค้น
อะไรอีกคราวนี้อะไรอีก
การแก้แค้นอันใหญ่หลวงเว้ย เอ้าสิ่งที่กูเสกมันดันไม่มา ไม่โยนจอบเน่าออกไป ความจริงแล้วมันเป็นจอบเพชรเลยนะเนี่ย
จบเน่า ช่างน่าสงสารยิ่งนัก
แล้วไอ้ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขากลับมาอีกทีก็ไม่เห็นละ เองนี่เอง กูได้ธนูเต็มเลย
ปาใส่เป้าแอนเลย เฮ้ยกูหลบนี่เราเล่นเคาน์เตอร์กันเหรอ
Yes กูทำยังไงกับห้องกูต่อดีเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยเขาคิดไม่ออกภาษาหลายเต็มไปหมดเนี่ยแหละ
<laughs> นี่คือการก่อกวน
เอ้ย
มันคือการแก้แค้นของสาหร่าย
เออ
<laughs> นี่นี่เธอเราขอโทษนะเรามีของมาชดใช้
อะไรอีก
เออคืนให้ไปแล้ว
เอาอะไรมา
เราคนแก้วมาคืนเธออ่ะ
ขอบคุณนะ เธอไม่คิดจะอพยพต้นไม้กลับไปหน่อยเหรอ แล้วก็บรรดาสาหร่ายที่ขึ้นไปเกาะบนหิ้งบนนั้นด้วย
นี่นี่อ่ะ นี่ไงเราสำนึกผิดแล้วเห็นไหมเรามาเขี่ยต้นไม้ทิ้งให้เธอ เหลือแต่ตอมีแต่ใบ
จริงข้างบนอะ ติดยังไงดีอะ
นี่ไงกระโดดขึ้นต้นไม้กูไปติดเนี่ยกูสร้างให้ละ
ใช่ที่ไหนเรา เอาเป็นติดเป็นอะไรดีอะสีอะไรดี
สีขี้ จะได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวันนี้เนี่ยมันน่าสนใจจังเลยอ่ะ
แกใจดี
อันเนี้ยหมดต้นแล้วกูยกให้เลยอ่ะเอาไว้ไต่ขึ้นไป
เก่งใจ
เฮ้ยนี่กูแบบว่า delivery ต้นไม้ในห้องเลยนะเนี่ย
กูเก่งใจมากเลยอะ
เอาไปอีกเยอะๆ
อะไรอีกเนี่ย ขังกูในห้องสีเหลืองอีก แล้วแถมขังไม่มิดอีกต่างหากนะ
เอาไว้มองหน้านักโทษฮัลโหล ไว้มองหน้านักโทษก็อย่างเงี้ยแหละ นักโทษที่ลบหลู่เทพทันใดของกู
เทพทันใดอะไรฟะ เขาเอาเก้าอี้วางไว้ไหนดีมึงจะปลูกอะไรอีกเนี่ยฮะ <laughs> มึงยังจะปลูกอีกเหรอ
อันเนี้ยกูเอาไว้ให้เลยเนี่ยเผื่อแบบอนาคตมันโต มันก็ขุดหลังคาให้มันสว่างขึ้นไปเลย
อย่าขุดนะ
<laughs> เฮ้ยแอนดูดิกูปลูกไว้แล้วมันย้อยลงมาข้างใต้ด้วยอะ
ย้อยลงมาข้างใต้
ข้างใต้กลายเป็นม่านตรงน้ำของแอนอะ
อุ้ยเยส สวยเอาเลยเอาเลย
แปะให้เต็มห้องเลย
<laughs> ไม่ต้องแปะเต็มห้องทำไมตรงนี้มันดำดำวะ ตรงนี้ก็ดำดำ ทำไมวะ
มันบั๊ก ความจริงแล้วกูเห็นมันเป็นสีอะ
เออ
น่าสงสารออกต้นไม้ไม่มีที่อยู่ เพราะว่าโดนแอนตัดหมดแล้ว <laughs> แอนลบหลู่เทพเจ้าต้นไม้ เพราะแอนชอบไปตัดมัน มันก็เลยมา
เปล่า
ลุกลานถึงห้องนอน
รู้สึกว่าจะไม่ใช่
<laughs> ก็แอนชอบ ไป ทำลายต้นไม้อะแบบเห็นไม่ได้จะต้องตัดใน
ถิงม
Minecraft Map ก่อน
ี ถิงมีเก้าอี้ไม้อยู่ปะณตอนนี้
ๆไม่มีเลย